สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Mitsubishi Triton นะครับ เป็น Triton ตัวแรกเลยนะครับ ติดตั้งจอ Android Built-in ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจอ Android Built-in สิบ นิ้วติดตั้งเข้าไปแล้ว ในตัวรถนี่เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นรถแป๊บนึงครับ อ่าโอเคครับ อันนี้คือ สิบ นิ้วนะครับ Built-in ตรงรุ่นนะครับ ในตัวรถ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เป็น Triton นะครับ โอ้โห แสงปรับยากมาก ๆ ครับ เดี๋ยวนะฮะ สักครู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งให้หน่อยฮะจะให้พี่น้องดูแบบสบายตาครับ อ่าโอเคนะครับ สิบ นิ้ว Built-in เป็นยังไงครับ ก็คือออกแบบมาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมกดกระจกสักนิดหนึ่งครับเพื่อจะได้แสงเข้าได้มากกว่านี้ นี่ครับ โอเคครับ นี่นะฮะ ออกแบบมาพร้อมกรอบเลยนะครับ หน้าจอ สิบ นิ้วแบบนี้เลยนะครับ เล่นได้ สอง แอปพลิเคชันใน หนึ่ง หน้าจอฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดให้ดูฮะ นี่นะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ ตรงสี่เหลี่ยม ก็สามารถที่จะเล่นได้ สอง แอปแล้วนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้เล่นเป็น YouTube นะฮะ ฝั่งนี้ก็เล่นเป็นแอปที่เราเลือกแอปไหนก็ได้นะฮะ ปัดปิดได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็น Play Store ลองดูฮะ คันนี้มีกล้องถอยหรือเปล่าช่าง
ไม่มี มีครับมีครับ
อันนี้ มีกล้องถอยนะฮะเข้าเกียร์ถอยให้ดูฮะ กล้องถอยแสดงผลแล้วนะฮะ นี่ฮะ มีเส้นกะระยะด้วยนะครับ เป็นจอ Android นะฮะ ที่ถูกออกแบบมาตรงรุ่นเลยนะฮะ นี่ฮะ ใน Mitsubishi นะครับ Pajero Sport กับตัว Mitsubishi Triton นะครับ แสงตกกระทบค่อนข้างเยอะฮะ โอเคนะฮะ เราจะได้เห็นโครงสร้างนะฮะ เริ่มตั้งแต่นี้เลยนะครับ กรอบนะครับ พร้อมกับตัวเครื่องเล่นนะครับ โชว์คำว่า Rear Camera ด้วยนะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วย โอเคครับ ตัดกล้องถอยไปครับ ตัดกล้องถอยเราก็จะเห็นหน้านี้เลยนะครับ โอเคครับ สามารถปิดไฟหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มี Home ด้วยนะฮะดูครับ Home กดด้านข้างก็ได้นะฮะ นี่ฮะ เล่นได้ครบเลยฮะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันอะไรครับช่าง
เก้าจุดศูนย์ครับ
เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะฮะ แบ่งหน้าจอได้ สอง หน้าจอแล้วนะครับ หรือบางคนเรียกว่าแบ่งได้ สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอนะครับ เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ ดูนี่ครับ เขาเล่นได้ครบครันเลยนะครับ เป็นระบบ Android นะ เชื่อมต่อโดยการใช้สัญญาณ Hotspot ครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ จอ Android ติดรถนะครับใน Mitsubishi Triton และ Pajero นะฮะ ตัวนี้สามารถใส่ได้เลยหน้าจอ สิบ นิ้วใหญ่โตอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาในช่องทาง YouTube ได้นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ